สวัสดีสวัสดีพี่น้องทักทายสวัสดีเอฟซีเวิร์สสุดขั้วทุกคนนอกพี่น้องมาพบกับสองแหล่สาเหล่าคู่สาวหนาซิ้วคู่เก่าอีกแล้วเนาะมีอกามาเฮือนทีมงานเนาะมากแล้วจัมโบ้นี่เพ่นมือนี่เพื่อนกามาเป็นกุ๊กเนาะมือครัวทุกคนกินเขาสามัคคีอีกแล้วเนาะมาเจอทีมงานท่านนอกเพื่อนสิเพื่อนเฮ็ดเมนู่ย่างกะสี่ผ้าพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันเนาะจัมโบ้นี่เฮ็ดกินเก่งกว่าแหล่เนาะมืออื่นมือคือกับขายเนาะเพ่นนึานี่ก็เจ้าหนึ่งเขาเนาะพี่น้อง ขิงเขาแหง่งขิงเขาสิกินเขาแหลงจำโบคนรักหมดอีกเปอร์เซ็นเมนูลาบสีเด้อพี่น้องบื่นกะเป็นมือตักบาเนาะพอดีว่าอันเพื่อนชิมงานเท่านะชิบวนลงไปตลาดเนาะได้สีมาก็เลยมาลินกับจำโบก็เลยให้จำโบเห็นไหนกินเลยชิบวนติดใจชีมือจำโบเนาะที่ว่าเห็ดเลือเป็นเป็นเห็นกินชิบวนว่าเะเห็ดกินแสบเนาะนี่พี่น้องสีสดสดเนาะ ร okay. ouais. ู้สึกมาจตลาดวอหรือว่าก็เจาอันนี้ก็เจาอันนี้ก็จาคั่วในบ้านได้นะพี่นงกรจะเอาเป็นสูนมาก็จะแบ่งกันคอมเมนต์มาแต่ตลาดเนาะสไลด์เบาีชสีนซูสจีน่สีใหม่ใม่สีงามจัมโบจิมาละเลี้ยงมีเดียวบัได้จูงมีลาอรเนี้ยเลยป๊ออคั่วสองคนคือเกาเนาะทับีนท่กกันอยกอน Chứ nhưng chưa baphom xưa tuyệt vọng baphom năm sanya baphom năm phục nè nào sanya baphom tuyệt vọng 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 tuyệt nè tuyệt vọng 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 tuyệt bao tuyệt vọng tuyệt vọng tuyệt vọng สี่หมัที่ไปหมดคุ้นเข่ากว่ตัวหนึ่งบ่าตอนนั้นหนึ่งเข่าอะไรวะเนลิซี่จะหมดคนสิเลเอาอัไนเป็นแบบติ๊กเอ็นออกก่อนแยกไปแยกไปอยกไปอ่าอย่าไปคนละค่ะเออป่าได้เนี่ยเอาไปล้างล้างค่ะบุเออถ้าเป็นถุสถ้าเป็นมือกล่องเด้อเซฟมันมีแต่พอขั้วโอมีแม่ขั้วเด้อส่วนร้ายนะ เอาเอ็นออกในก่อนเตี๋ยวเอ็นอยู่บ่เล่เอ็นออกนะท่ามนี้ไปอยู่บนเ็ฟอยู่บนอีกแล้วอีกแลอยู่บนเนี่ยเป็นถ้าเพิ่มนะมันเคยไปทำงานอยู่ไทยได้อยู่บนบอไปเป็นเซฟคายลาบบอแมนคายลาบเายก่ออยู่บนบรจังวัดนะบอเห็นงานอยู่าอาหารตัวเมืองเลยเพิ่มพี่ก็ว่าไปในบอำเภออยงำเภอเมืองอําเภอเมืองเมืองบนก็ตัวเมืองเลยอยู่ หมวกนมีเบอรู่รกงันน้วออเฮโศเองอะไรอยู่กลางมืองใช่ไหมยีบอเจริญเนาะสองคนเหุนะือติดใจฟีมือจำาบระว่างเฮ้ยสอกระเซียวนนเมือตัวออันนี้ก็เตาโต๊ะผูนะพี่น้องก็จะหัวอยู่ในบ้านเนาะมัวนนะพี่น้องเนาะ มืเอ,อือนกันบไส่บาแล้ววันศุกรหยาดข่าวสารนามืเอ,อื่นยแมน้มนมนมนาเจอาเห็ดคุณอยู่คุณกินน่งงางวัลใช่ปะเขาสลดบดีไทยนีย่าป้งวันเห็ดขันน้ำม,มูกสับในเต้สาวๆพ้นต๊ะพี่เนาะมือสาวจนอันนี้โต๊ะบดมือบดขื่นจนเตียงเนาะจังยุ่ยคือยา,าแรงมากในการมีแดนเล็กน,น,น้อยนาะเลือกมากกับโต๊ะแล้จนเป็นเม,มื่หไ่จนเตียงบางมือ เมื่อวานนี้เบิดมือเลยคนโตเสียงจีนาอัะไะก้อยนี่แหละลาบเนียวดูกิีลาเด้อมวันนี้ก้อยสีนี่แหละสีได้เอนได้ทั้งสองแบบเลยมีเพียไอหัวบอกมีแล้อทั้งคุณมีเหลือะเนาอ,อันนี้เป็นนะเพียเนาะมีเหลือะเพ็ดเป็นลาบเหลือะลาบเนียวเหลือลาบเนียวเดือบวันเมรนลาบป่าชิมมะลาบเนียวเอ๊ นี่หมือลับเนี้ยโอ้โหเหตุกายเลยจากทางลับเนี้ยเขาก็เอาใส่เหลือบนไล่นี่มาคนคนไทยก็เจ้าเอิญปุ๊คือกันกับบ้านเฮาบ่เป็นคนระเบิวป่ะโอ้ยขี้หลายเล่นอะไรไปเล่นเล่นยังโบยยังโบยเล่เซฟสองพอคู่อู่ไดมากอันนี้เฟิร์มสดข้อเมนต์มันลอยเลือกมากผู้ใดพี่น้องเลือกเอาใส่ยาช่วยบนอ่ะสลัด ซ so ุปสเลตทังให้ซ퍼มนี่2คนซอยซอยกันพี่น้องบะยังแลเอาอินออกพี่น้องมันจะบ่ซิ่นซิ่นกางๆซิ่สดใหม่ตักสดใส่ย้อนบ่ใส่ แล้นะคบริกินซอยจูแังแตงมีขา้าวหัวเป็นพัายากับบริกินเลยนะพี่น้องคู่มืออนนี้มันกับแพงเนี่ยอาหารเครืองของส่ยยุราแพ่งนะพี่น้องเด็ดเงินปันปวนเศรษฐกิจยแย่มีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลือได้สวงนี่ย <laughs> <laughs> มึงดูความถูกแขนะ่งเกลือขายังบุรีซื้อได้พี่น้อง <laughs> มึงเกิดอ เกิบค้ายังวันอีซื้อันนี้ไม่รลอกเปิลมาอ่ะใส่ไหนก็ใส่ไปก่อนช่วงนี้ก็พี่น้องเอ้ยนเดนช่วงนี้อดอนยูบอเก้าตุ๊กตี๊กขึ้นตลอดขึ้นล่งขึ้นลงองเงินเลี้ยงเงินมาคงที่นะขาก็ขึ้นอายเนาะพี่น้องเจ้าหน่อยจังซิกไอ้มันซุกกระคนาะเพราะว่าเป็นขขาวสานเนาะฮามปรตีอุ่น ให้มันขึ้นอายได้ลายก่อนให้มันขึ้นอายแห้งก่อนเนาะมื้อนี้อาหารลายเนาะพี่น้องมีทั้งกบพอกบหน้าเฮาเนาะกบบรรดาเนาะก็จะใส่เบ็ดได้มาลายแต่ว่าหากินสีเนาะมื้อหน้าจังแจลอยังต้มผู้ใดมักต้มก็ต้มสบายมักข้ามออนเนาะผู้ใดมักปนก็ต้มปนสิต้มซดธรรมดาก็ได้พี่น้อเนานการเท่า แม่บอกขันแตนาแม่บอกบอกขันางเนซอยแม่ขันาเทน่นานาพี่เาก็จะแม่นตนากันดี่นตัวคันมันเอเขาปวดตัวอยู่ในขันหน้ากันนี่แล้วขันหน้าเนี่นี่ขันนามันกับหยิบเลยมัน่ตแล้วกับขันแต่นาอ่าพี่นอกมินเทียนกับคอมเมนต์มาด้ยอย่าเทียงกันซ่อยมันอยู่ในขั้นหน้ากัน นี่คือว่าข้าหลวกน้ำหอนมาแล้วนะหลวกน้ำหอนมาแล้วอากาศห่อนแหงต้องใัคนสิโต๊เล้เอาแหงนิดเดียวเลยใส่ตอนนิ่งๆนี่จังเลยนะ ใปเบิ่งกลเนาะใสปีปล่านะมาเบอกเดี๋ยวมาล่เอาไว้สใส่เหลือยขูดมันบอยขูดนี่นะบแม่นตัวขูดเดีบแม่นเดี๋ยวเพิมเม่สิเปนเพียงโอ้ยดาขูดมันขูดลเอาบัวขูดนะบมนเปราบขูดตนี้ก็ได้เอใจนี่กันเบินดละ แกจูอย่างแขนขาไอ้จูขูดขูดขูดแซ่อ้าเฮ็ดไปทั้งสองอย่างหรอกขูดน้ำบ่ขูดน้ำใช่ไฮเบิรงวิวยามแรงว่ะพี่น้องนน้เป็นเพื่อนกับเจ้าอนาดังอากาศหอดอกเมาเฮ้ อบอกกอกอบเมื ố p, ố p. ่อแจวบเลยคือนอันนั้นแกงสลอแกงสลอเออช่ปลาขาวลงวัดนี่เอากะปุกมาแกงสลอชปลาขาวลงวัดแดดเล่แกงก็เหป๊อกอะไรเนาะแกงลอกรนาเหากุ๊นากุ๊นาซอยสีเหลาซอยคาวาสิงไ่ใบฮีบูดเนาะพ่อ แต่แล้วใบหูใบหูซอยลงใจแล้วนะพี่น้องอันนี้เป็นหัวจุ่มไขน่นะคากับติ่งเรียบร้อยเนาะจังม่ซอยไรตํำเอาก็ไดเนาะาละตนี้ผ <c oughs> ม,มาติงคนไวหรือตัวไห้นีเอ่ไก็ <c oughs>

วันใส่เป็นหรวยนอ,อสแฉะไทยเรื่องาสบาติโบราณบางนึงแฉะตามครอบครัวนะมักเพียไว้พี่น้องมักเพียไว้มาเพียะ,ะ,ะมาเพียไว้มักก็มาดมาเพียหรือว่านอสเพียก็ได้นอสแดดแต่ภาษาสองชิงก็จะเอเอเป็นได้รับแบบ คือดงเรามีคาอยูนี่มีคาลายมีทั้งคาใบาขฉุูดว่าจิงไขจ่จ้าคนเนเออยปะมาฟีกหนนัดเย็น,ในใยโอ้ยอคาลงไปหลังเกาะไอ้คาคาบด้ายเรื่องมีนอดับข้าว ใบใบคิวหมดอี่น้อยเริ่มใส่นังแล้วตอนที่คนใส่ใบหัวจะใส่หนังก็บกระนาใส่บะใบแยกคิว้วกจะได้คาดั้งหสี่ลายโผล่สีไลายทำทันพักคาสีเนาะพอสีถ้ามันลายยมันดับคาด้อนหลับก้อยในต้องมีคาขาดคาไปได้ ใส่เหลือนอ้ำนอยนอน่เป็นหลาบเหลือนอําบ่ปหลาบเหลือด้วยตัวบอกแลาเสร็จแล้วเนาะพายบนทันตอนชวนใส่แลงเสียชวนก็ลงมาแล้ว F4 กับเสียดีเลยคูดข้อจำเป็นมาแต่ว่ามันพีเศษเน่ชวีดเป็นหลาบเหลือเนาะเสรอหลาบอะไรเฉยเกาให้ก็ได้เสียงต่ำมากพี องเพราะว่าสีเนื้อให้มันลายเ,เนาะเกลี่ยเข้ากันตบ like มาเรียบร้อยผวบมาเรียบร้อยแล้เบื้งไกลๆนอเพราะว่าตอนใส่เหลือสละสุดบันท้ายเนาะอย่ากติดลิเกจิตจังประเดี๋ยว เี๋ต้องเป็ประเดกตำยคือพราหอมโบ้ของกระเดกดำนียากดแบี่หวานเค็มได้ใส่น้อยนึงได้อปแล้วเค็มนะใส่หน่อยหนึง่งคนใยันเค็มคน,คนเล่คนเล่ใส่หน่อนึ่งอ่ะอ่ะหอมออ มีแต่ปลาคอมน้ำเลยบอกอันน้ีน้าอันน้่ล่นนลลบ่สดวลคอเลยพี่น้อะใส่พักาอมน้ำถึงใส่โอ้มันมีอันนั้นมีพอบงไม่เดียวนพี่น้องเป็นได้เเ <laughs> สียบ้ อหอมส่ต <c oughs> ิดปนเนาะถ้าใส่างหักตำแล้ว,วก็ไ,ไนะด้มาเพชรกับใส่ร้ายเนาะลาสีกละขวรน,นะนี่สวยนหน่อยามากระควรไหเนี่ยนี่สวยเดี้สวยหน่อยทรือไ ใส่ข้าวัวน้อเอมหอมโอ้าผัเขาเื่อยทำายผัวนีใบอันเนี้ยแล้วส่้มาหลกแล้วใสน้อนอบ้าจมักพริกเดี๋ยวพี่น้องต่ำมักพริกข้าวผัวมักพริกนาะว่าเป็นปอบแล้วใส่ห้าจามปเลยอใส่เหลือบ่ะสลเือาใส่เลือสเลไว้เห็นน้อบว้เห็นค่ะสลยาน มันเตจลาบเลือดนี่เนะาะดรายโบมาสเสลือกับลาบธรรมดาก็ได้นี่คือแบบจำโบเฮ็ดต่ละเทื่อเนาะแต่ว่ามันนี้พิเศษยนั่นคือคนอยากกินลาบเลือดนี่เลือดก็เลยใส่บ่มันสดนะพี่น้องเส้นสดเนาะก็จะเอามาแต่ปูใหม่ๆเจ,จ้าขาในบะหมีเจ้าขาในบาะค้าวแบบเส้นกินแซนปุูน nhạt có sao mà kỳ nào <laughs> <laughs> à. à, không có sao mà lưu này. Hết sức là chọn cà đuo, chọn cà đuo. Sợ nó mì học. Sợ bay, khai mặt tại không bất bại. Tông bóng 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 พี่ <S <S เป็นใดหัเลือแส่ห้อมลงไปแส่ปลา้อมลงไปหลาบเลือดด้วยมานนี่เอาซะิมดูเอาซิมด้วย <S <S เฮ็ดเราไปหน่อเน,นาะลาบเลือดบานสูตรติโคเนาะครับผีม,มือจำโบปัก แซ่บนัวเข้มจังเห็ดล้วจางจางจางกับแซ่ประเดียอกน้าบุเบปลาเข้ปลาน้ามาคนหอนี่นะถ่าินงข้าเนอเสอฟซีเลยเอฟซีเลยมาล้มาแล้วนี่ยีนอกนี่ออกเอฟซีเลยอฟซีเลยทรงน้าถาเปินข้าวต้องเตะห้าิม่าอยู่บิงข้าวชิม่าแล้วต่ำผิดตมาอยู่บินข้าวนะเด็กเนอ่ะลาซีมาเด้อมาเดินเลยถายินงอเป็นไดยจะทายกินซักถายกินซักก่อนไหนน้ อ่ะใส่ผักของอีกใส่น้ำปลาอีกชิ้นประจานอย่างน้เข้มว่าแลบวกินเข้มจย่งจาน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 อ้จานนั้เรากินเข้มอยู่ระยะเท่านี้ว้าวเรือปิ้งได้นะเอ้ยปล่าเออมามาพูดเท่านะอันนี้เป็นหม้อต้มเนาะพี่น้องต้มสดใส่เพียนำเดียวกระดูก ติดกระดูกเล็กน้อยนะพอดีสดป้าหมอคนแล้วพี่น้องค่แ<ฟ> <c oughs> หงได้ใ,ดใจเนาะมันสิปูมเลยอันนี้เพราะว่าใส่เพียน้ำเนาะตรงกระดูกใส่เพียสด <c oughs> ปมนมพี่น้อคนก็ตรงกระดูกมีปอดมนันหนำเลย ใส่ปอดก็จะใส่ปอนหลับเลือแตงใช้ผ้าขาวเรียบร้อยนะพี่น้อง่วนทั้งชุนสิบัวน้ำตุ่มกระตูกตุ่มกระดูกดฝ่ายจุดเดสเน้ำหดบูเบือใช่รอนไม้ทัสดดน้ำมเอา มีกระดูกอ่อนพอบีเจ้ไดายว่มีบีอาะตอ,อาใ่เพียรนาตัวใจบีน้ำจะออกนวลนหอมของนี่รสรอยท่านี่ก็บขัวเอาเนาอพี่น้อง ขวดลาบเลือดขวดุปเนาะไมหมอลุยวันนี้เรียบ iba, ร้อยนี <único Liberty eye throat> ่ของแกะข้าวนำไดุ้่เลยททยไก่เวลาท้องอย่างนี้ยี่หนกนึงนแบลมาแล้วมาเดิอมาเดิ จำบเห็นแล้วกินข้าวแรกน้ำตาลข้าวเมจุนก้วนี่ต๊ะนี่ละเลือดของแกะข้าวมาเด้อพี่น้องกินข้าแรกน้ำตาลเมื่อก่องท่านหนอยากเด้อมื่อก่อนิบสังหนาบนี้ยังจะซุกเรื่อยเลยเหรอ น้าก็ไม่ใชเขาไปหาที่เบียดหน้าอย่เขาพี่ไก่เละนี่มันเขาปีนี่เ้อพี่ไก่เนี่ยอดกินแต่กมบีมันเหอถึกไปมัดไปเบี้ยงกัมบีน่ะแม่เลอ่ะัดเน้าเมืองหแลเพิ่นขาเป็ดขาก่เน่เฮ้ยเนาะมาเด้อพี่เนาะมาหาำกันเนาะเขาแรยงน้ำกันเาเนาะ